สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import กันนะครับ กลับมาเจอการยามเย็นแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ เจออ้นก็ต้องมีการอัปเดตเรื่องของรถมือสองนะครับ คุณภาพดีนะครับ ในโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มา หนึ่ง คันนะครับ เจ้าม้าป่าขุมพลังนะครับ สองจุดสาม Eco Boost ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำคันงามคันนี้นะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านนะครับติดตามเพจกันนะครับ คันนี้ก็คือเป็นคันที่ลูกค้าออก Mark E สีฟ้านะครับ ออกไปนะฮะ แล้วก็ทำการ turn คันนี้เข้ามา ดังนั้นเรื่องประวัติของตัวรถนะครับ ชัดเจนใช้คำว่า พันเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ตั้งใจในการที่จะมาอัปเดตคือในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามกระพริบตาเหตุผลเพราะว่าคันนี้นะครับ สภาพเนี่ยอ้นอ้นใช้คำว่าภายในนะฮะ ใช้งานกันมีแค่บอกคนขับคนเดียวนะครับ ข้างในนี้อย่างกับรถป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ สิ่งที่จะมาอัปเดตวันนี้แล้วก็ช่วงท้ายนะฮะหลังจากที่รีวิวคันนี้จบแล้วนะครับ ช่วงท้ายนะครับจะมีการอัปเดตให้ฟังด้วยว่ารถมือสองในโครงการ Win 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 มีเหลือ อะไรบ้างให้จับจองกัน เอาละฮะอยู่กันให้จบไลฟ์นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสาม Eco Boost นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ทีนี้เราพูดกันถึง สองพันสิบเจ็ด สิ่งที่มันมีมานะครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ คือเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสาม นะครับ เบนซิน สองจุดสาม นะครับ Eco Boost Turbo นะครับ สามร้อย แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ และก็คันนี้นะฮะยังได้เกียร์นะครับ สิบ สปีดด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ คันนี้นะฮะมีแต่งหล่อเพิ่มเติมมาจากเจ้าของเดิมด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงท้ายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ เอกลักษณ์ในตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิ่งที่เห็นเลยนะฮะโลโก้ม้านะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งถ้าบางคนมองในมุมที่ว่าเฮ้ยวันนี้ ตัว ห้าจุดศูนย์ จี ที เนี่ยม้าก็อยู่ตรงกลางนะบางคนก็ชอบตัวโฉมนี้นะอ่าบอกกันตรงๆอย่างนี้กันก่อนนะครับนี่คือเรื่องของตัวม้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวสามเส้น แอล อี ดี แบบนี้นะครับมีตัวไฟสปอตไลท์นะครับล้อแม็กครับมาดูที่ล้อแม็กนะ ยางคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะเป็นยาง P Rally นะครับ พี ศูนย์ นะครับ ล้อนะฮะเป็นล้อ original นะฮะล้อเดิมจากโรงงานนะครับสิบเก้านิ้วนะครับลายนี้เลยนะครับเป็นดำเงานะครับอ่าลายเส้นตัวรถนะครับก็จะมีสเกิร์ตนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับอ่า คราวนี้จุดเด่นเลยของปี สองพันสิบเจ็ด ดูที่เสาอากาศนะเสาอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ สองพันสิบเจ็ด แท้นะเสาอากาศจะเป็นแบบนี้นะครับและ ตัว ที่มากับตัว สองพันสิบเจ็ด ก็คือตัวฟังก์ชัน Apple CarPlay หรือ Android Auto เดี๋ยวอ้นจะพาเข้าไปดูข้างในด้วยนะครับเอาละฮะมาชมด้านท้ายกันนิดนึง นะครับ เอกลักษณ์ของ Ford Mustang นะครับนี่ครับไฟท้าย แอล อี ดี เป็นแบบนี้ นี่ครับสิ่งที่เขาไปทำเพิ่มมาเจ้าของนะฮะ มีการเปลี่ยนนะครับใช้คำว่าเปลี่ยนชุดท่อพักหลังนะครับคือท่อพักหลังเนี่ยมันจะเป็นตัว Y ตัว Y ออกอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวต่อนะครับของท่อด้านหลังนะครับคันนี้ก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ตัวต่อตัวต่อตรงตรงตรงอ่าเขาเรียกตัว Y นะครับชุดนั้นน่ะทั้งชุดเลยนะครับสิ่งที่ ลูกค้าจะได้เลยก็คือจะได้ตัวชุดท่อพักตัวนี้เดี๋ยวฟัง สตาร์ทให้ฟังเสียงด้วยนะครับเอาละฮะตามมาเลยครับผมนะครับ เรามาดูนะครับภายใน เปิดมานี่คือแบบอ่ะผมให้ตากล้องพาชมก่อนดีกว่า เริ่มตั้งแต่แผงประตูเลยนะฮะ คือมันเนียน เรียบไม่มียับเนี่ยฮะ ตัวพวกโครเมียมต่างๆไม่มีขนมงขนแมวคือรถแบบดูแลมาดีมากอ่ะทีนี้ไปดูตัวเบาะนะฮะ คือเบาะ Ford Mustang เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเบาะมันเป็นตัวไซส์ใหญ่ นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคนเนี่ยใช้ไม่ถนอมเนี่ยตรงเนี้ย นะฮะไปหมดเลยนะบอกก่อนยับเลยนะแต่อันนี้คือสภาพอย่างกับรถป้ายแดงนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับอ่าเบาะหลังนี่แค่ไม่ไม่ได้นั่งเลยนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเชิญตากล้องเข้าทางด้านประตูซ้ายนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูภายในเพิ่มเติมกันนะฮะว่าคันนี้ สภาพเป็นอย่างไรนะครับเปิดเข้ามาดูมีม้าที่พื้นด้วยนี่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 มีม้าที่พื้นด้วยนะฮะอ่าแล้วขึ้นมาเลยครับ เบาะนะอย่างที่แจ้งมาแล้วนะฮะ เนียนมากเลยนี่นี่ดูตรงนี้ฮะ ตากล้องพาชมตรงนี้หน่อย เนี่ย แทบจะไม่มีคนนั่งเลยและ ชุดตัวแผงคอนโซลด้านหน้า ปกติถ้าเป็นวัสดุแบบนี้ในมือสองนะคือสภาพเนี่ยขนแมวแบบเยอะเลยแม้กระทั่งจอเนี่ยก็จะมีพวกขนมงขนแมวเยอะคือรายละเอียดของคันนี้บอกเลยฮะเนี่ยมาดูเคาน์เตอร์ตรงกลางคอนโซลตรงกลาง นะครับ คือเนียนมากอย่างกับรถป้ายแดงนะครับ คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่กันนะฮะ คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ไม่แน่ใจว่าตากล้องมองเห็นไหมมันอยู่ค่อนข้างลึกเนาะ สองหมื่นสี่พัน กับอีกสิบกิโลนะครับ และก็ พอดีลูกค้าเก่าเนี่ยก็อยู่จันทบุรีนะครับก็ไม่สะดวกขึ้นมา service ที่ AEY เนาะเขาก็ service ที่ศูนย์ฟอร์ดใกล้บ้านนะครับรถก็มีประวัติในการ service มาชัดเจนนะครับ อย่างที่อ้นแจ้งมาแล้วนะครับคันนี้รองรับเดี๋ยวตากล้องอยู่ตรงนี้นะโฟกัสตรงนี้ก่อน คันนี้รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับคือในรถปี สองพัน สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะรองรับ Apple CarPlay นี่นะฮะ เราก็เสียบเข้าไปเลยปั๊บ
ยอมความกรุณาตามปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน
นะครับพอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับ เนี่ยฮะ เข้าเลยนะฮะ Apple CarPlay นะครับใน Apple CarPlay เล่นอะไรได้บ้างนี่เลยนะครับ Google Map นะครับ JOOX นะฮะฟังเพลงนะครับ หรือในแอปพลิเคชันต่างๆตรงนี้คือได้หมดเลย นี่คือส่วนที่รองรับนะครับย้ำนะรถปี สองพันสิบเจ็ด แท้จะต้องมีฟังก์ชัน Apple CarPlay และเสาอากาศนะครับจะต้องเป็นเสาอากาศที่เป็นมนๆแบบนั้นไม่ใช่เป็นฉลามนะอันนี้คือตัว สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับเครื่องเสียงจะได้เครื่องเสียงเป็นตัว Charger นะฮะนี่ฮะเครื่องเสียงเป็นตัว Charger แล้วก็มี Subwoofer Box อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดู Subwoofer อ่าบล็อกด้านหลังและก็ฟังเสียงท่อกันด้วยนะฮะว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้เครื่องเครื่องเดินเบาอยู่นะ อ่า เสียงทุ้มอ่ะทุ้มแบบ ผมว่าหล่อแล้วก็คันนี้ผมทำการ พี ดี ไอ รถเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบเรื่องช่วงล่างนะครับ ระบบต่างๆนะครับเครื่องยนต์เกียร์นะครับ อี ซี ยู นะครับมีการเอาคอมพิวเตอร์มาตรวจจับเรียบร้อยแล้วก็ผม test เองกับมือนะฮะคันนี้นะครับไป test มาด้วย ระยะบวกลบประมาณ สามสิบ กิโลนะครับก็มีการ test แบบถนนลูกรังถนนอ่าไม่ใช่ลูกรังถนนแบบไม่เรียบนะฮะแล้วก็ bumper นะฮะลูกเนินแล้วก็ทางทางตรงนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าช่วงล่างคือแน่นหนึบ อย่างกับรถป้ายแดงนะครับใครได้คันนี้ไปคือแบบคุ้มมากไม่ต้องไปทำอะไรแล้วและที่สำคัญ wrap ใสมาทั้งคันแล้วด้วยนะครับเอาละฮะเปิดท้ายมา นี่ครับ ก็จะมี subwoofer box มา อยู่ในชุดของเครื่องเสียงนะครับอันนี้คือ original โรงงานมาเลยนะครับมีมาให้ด้วย เอาละฮะเดี๋ยวเชิญตากล้องด้านหน้าครับเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคา คุยเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เรื่อง rate ผ่อนกันว่าคันนี้ มีรายละเอียดอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ เอาละฮะคันนี้นะฮะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถออกที่ AEY Auto Import มือเดียว ออกสดนะครับมือเดียวออกสดย้ำนะครับ และก็ คันนี้ถ้าเครดิตดีๆฟรีดาวน์นะครับผ่อนสูงสุดได้เจ็ดสิบสองงวดนะฮะตกงวดละ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองเอาละฮะใครอยากได้รถหล่อๆสองประตูนะฮะสาย muscle car จากอเมริกานะครับสี่ที่นั่งแบบนั่งแบบสบายนะครับและที่สำคัญคือแรงม้าสามร้อยม้าเนี่ยพอๆกับ Boxster เจ็ดหนึ่งแปด เลยนะครับบอกได้เลยว่าขับมันขับสนุกนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับกับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะครับเบอร์ฮอตไลน์สองเบอร์นี้ส่วนใครต้องการรายละเอียดของรูปของตัวรถนะครับ add ไลน์นะครับ แอท เอ อี วาย Auto ครับเอาละฮะตรงนี้จบไปแล้วนะครับกับ Ford Mustang ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถออกที่ เอ อี วาย นะครับออกสดนะครับมือเดียวเลยนะครับจบไปเรียบร้อยใครสนใจทักมานะครับเอาละครับเรามาไล่ดูกันนะครับว่ารถในโครงการ Win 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 นะครับยังมีเหลือให้จับจองอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ Audi ที ที คันนี้นะครับบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change นะเนี่ยฮะดูจากกิวหน้า ดูจากช่องดักลมตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย Minor Change มันจะเป็นแบบนี้นะครับตากล้องดู อย่าไปเทียบราคาผิดรุ่นนะนะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับ รถออกศูนย์ Audi Thailand นะครับ warranty เหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเหมือนเดิมครับ เอ อี วาย จัดให้เครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะฮะกับ Audi ที ที นะครับถัดมาอีกหนึ่งลำนะฮะคันนี้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ หกสี่ศูนย์ ไอ Cabriolet นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับคันนี้นะครับ และสภาพดีมากๆนะครับอย่างกับรถป้ายแดงนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามล้านแปดหมื่นอ่ะสามล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน วิ่งมาประมาณ สี่หมื่น กิโล คันนี้สวยมากๆนะครับ เป็น rare item เหมาะสำหรับสะสมนี่หลังคาเป็นหลังคาผ้านะ นะฮะ หลังคาผ้านะ คันนี้ ในตลาดเนี่ยสวยๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า คันนี้น่าจะคันเดียวในตลาดเลยนะครับ ใครหารถสายสะสมอยู่รีบเลยนะครับ ตอนมาป้ายแดงนี่เกือบ สิบ ล้านนะฮะคันนี้นะครับ ถัดมาครับ Mini Cooper S นะครับอ้นเพิ่งรีวิวไปนะครับ คันนี้ก็ใครสนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ เป็น Cooper S นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น High Trim Countryman ย้ำนะครับ High Trim คือตัวท็อปสุดนะนะครับ วิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่น โลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน ผ่อนเดือนละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับ เอาละครับ ไปอีกหนึ่งลำครับ คันนี้ครับ Cayenne Coupe นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ รถแทบจะแบบสภาพอย่างกับรถป้ายแดงและออปชั่นไม่ธรรมดา ล่าสุดอ้นกับพี่เอ๋เพิ่งรีวิวคันนี้ไปนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกที่ AEY นะครับ service ที่ AEY นะครับ แล้วก็เลขไมล์เพียง แปดพัน โลนะครับ ราคาอยู่ เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้ถ้าจะซื้อ coupe นะ ย้ำ Cayenne coupe ต้องมี เก้า ล้านขึ้นไปนะ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เท่ากับว่าประหยัดไป สอง ล้านกว่าบาทนะครับ ใครสนใจทักทายเข้ามา และอีก สอง คันสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับ Toyota Harrier Z นะครับ ย้ำว่าเป็นตัว Z Package นะนะครับ หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับ รถยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เป็นรถผู้บริหารวิ่งมา สี่พัน โลนะครับ ใครซื้อไปก็จด เงื่อนไขเดียวกับรถป้ายแดงเลยนะครับ จดทะเบียนเป็นรถป้ายแดงได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองล้าน แปดแสนเก้าหมื่น บาท ประหยัดไปร่วมประมาณเกือบ สี่แสน บาทนะครับ ใครสนใจทักทายทักทายกันเข้ามา คันนี้อัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่แถวๆประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับ ใครต้องการหารถสายประหยัดนะ บอกได้เลยว่าคันนี้คือถือว่าสุดยอดและอ้นได้มีโอกาสได้ไป test รุ่นนี้มานะครับ บอกได้เลยนะฮะ เจอถนนที่แบบขรุขระนี่ลูดเลยนะฮะ ลูดอย่างกับรถแบบตระกูลพวก E-Class S-Class เลยนะครับ นุ่มและเงียบมากๆนะครับ สุดท้ายวันนี้ครับ ในโครงการ Win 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 นะครับ ก็จะเป็น Bentley นะครับ Bentayga นะครับไฮบริดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ออก AEY นะครับ Service AEY นะครับ วิ่งมา หมื่นสี่พัน โล ราคาอยู่ที่ สิบจุด เก้าเก้า ล้านบาทนะครับณวันนี้ถ้า Bentayga นะครับโฉมปัจจุบันนะครับราคาต้องมี สิบห้า ล้านขึ้นไปนะครับประหยัดกัน ห้าหก ล้านกันเลยทีเดียวนะฮะใครสนใจทักทายกันเข้ามานะครับเอาละครับช่วงท้ายเดี๋ยวขออนุญาตทักทายแฟนเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้อง พาชมสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเอาละฮะเชิญชมครับ นะฮะใครเข้ามากันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามา ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับคุณมาริกานะฮะสวัสดีครับคุณธนพลนะครับ สวย ดุมากครับใช่เลยฮะคือบอกได้เลยว่า ตัว Mustang นี่ มันดุจริงๆนะครับ ใครสนใจทักทายกันเข้ามานะครับชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ เผื่อมีเพื่อนกำลังมองหารุ่นนี้โมเดลนี้กันอยู่นะครับก็ทักกันเข้ามานะครับส่วนรุ่นอื่นๆนะครับพร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวนะฮะใครสนใจก็ แชร์ไปให้เพื่อนก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับเบอร์ติดต่อนะครับ ฮอตไลน์นะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ รถ ในสต็อกของโครงการ Win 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 นะครับและก็เป็นการรีวิวเฉพาะของเจ้า Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost คันงามคันนี้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการไลฟ์แบบกระชับนะครับเน้นๆด้วย ข้อมูลนะครับที่ทุกท่านจะได้เอาไปตัดสินใจในการ เลือกซื้อเลือกจับจองกันแต่ขอย้ำตรงนี้กันอีกครั้งนะครับ Ford Mustang วันนี้ฮะ หารถกันใช้คำว่ายากมากนะครับและตอนนี้ถ้าเป็นรถป้ายแดง เราพร้อมส่งมอบเหลือแค่ตัว ห้าจุดศูนย์ จี ที สีเหลืองหนึ่งคันนะครับส่วนถ้าเกิดใครหาตัว สองจุดสาม เนี่ย ต้องมีการรอรถนะครับ ขั้นต่ำนะยังไงเนี่ยอยู่แถวๆประมาณปลายปีถึงต้นปีหน้านะครับดังนั้นตอนนี้ใครต้องการใช้รถนะครับ และไม่ซีเรียสนะฮะว่าจะเป็นรถมือสองอีกหนึ่งทางเลือกที่อ้นแนะนำก็คือคันนี้เลยนะครับเอาละฮะก็วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับกับ AEY Auto Import นะครับวันนี้ bye bye